พระสุนทรโวหาร นามเดิมผู้ลือที่รู้จักในนามสุนทรภู่ สุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี เขาได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ สี่ ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นราชการได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศสังสรรค์ ในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิตลงในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่ เช่นสิงหไกรภพพระอภัยมณี พระชัยสุริยา ลักษณวงศ์นิราศต่างๆ เป็นต้น